อ๋อ อ๋อเขาแบบกูว่าเขาต้องน่าจะได้ยินที่กูด่าแต่กูเอาไอ้เนี่ยไอ้ที่มันปิดตรงไอ้ข้างล่างประตูอะ เออแม่งเพลงแม่งเดือดจริง กูชอบท่อนอะไรวะดังพายุพัดพาลมสลาตันขย้ำหำหันในศึกใหญ่ใส่ให้กันเต็มข้อ ไลคาเฟ่ ไลคาเฟ่
มึงไปมึงทะเลาะอะไรกับพวกไอ้เหี้ยบิ๊กบอวะ
กูก็ฮะอารมณ์ในเกมไม่มีอะไร
หมายความว่า
ไม่
มันเลยออกไปอ่ะ
ไม่พวกมันจะวอมันทักมาบอกแล้ว
อ๋อกูว่าแล้วเพื่อนคุยกับพวก
ปั๊บใหม่ มึงต้องมาให้พร้อมแล้วอะวิ่งออกไปจะได้เล่นมันจะวิ่งออกแล้วรอดู ลงมา เลี้ยวขวามา ตรงมาก่อนเพื่อนตรงมาก่อนฟังนะตรงมาก่อนเออแล้วลงบับลงบับ เออเดี๋ยวกูอันนี้นะกูปิดเสียงนี้นะ เข้ารูไปเข้ารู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  เข้ารูเราขึ้นไปเข้ารูเราขึ้นไป วันนี้เต็มระบบไม่เต็มไม่เต็มวันนี้ไม่เต็ม เอามาเพื่อน สาม ไม่ทันหรอหรือไงเอาไงกูเลยไปเหรอตรงมาเพื่อน ดังพายุพาลมสลาตันขย่ำทำหัน ไม่รู้ดิ ไม่รู้เลย ไม่รู้ระบบหลังบ้านไม่ได้เป็นทีมงาน สลาตัน เอาเพื่อนนะใจเย็นนะ พร้อมมาทุกคนต่อมา3 2 1ตบไปเคลียร์มา
ผมจะพาเธอติดกับชวนเพื่อนเธอให้มานอนข้างๆเราจะนอนกัน3คนเพราะว่าผมซาดีใจ
อะไรบ้าง แล้วพวกมึงตีเสาเลย มันหัวร้อนถามแม่มึงถามแม่มึง ตีเสาเพื่อนพวกมึงตีเสากัน ไอ้สตรีมสีตากูสิเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์คณะหลงพี่หลงคณะส่งมาเอาดิโอ้ย รอเพื่อน เด็กโง่ ของทางกี้ไม่ได้เปิดนะไม่ได้เปิดนะ ทางกี้ เออวิ่งมาเดี๋ยวแม่ลำดิมาดิเยดีโอมาดิมาดิหีแช่เหรอมาดิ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  มาดิสัตว์เก่งนะก่อมาดิเอาดิเก่งนะก่อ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 ไอสัตว์เข้ามาพอเพื่อนผม เออ เฮ้ย เอาดิเฮ้ยเหี้ย ไหวไหมเพื่อน สวยเพื่อนดีแล้ว ดีแล้ว กูเข้าใจแหละแต่คือมึงเข้าใจว่ามึงรู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็ต้องพอมันจะตายมันก็เข้าไปเราอะเสือกไปเล่นตามเกมมันคือเราถ้าเราออกนี่ก็ได้ไงเพื่อนเหี้ย วิ่งตามเลยเหี้ยกูหมั่นไส้เหี้ยคณะสงฆ์ว่ะ เอาดิหนึ่ง เหลี่ยมเหี้ยอะไรยัดแม่มาดิสัตว์มาดิยัดแม่มาดิยัดแม่มาดิสัตว์มาดิยัดแม่คณะสงฆ์หีนอแต่อะไรมาดิ ดีละ บัฟใหม่ ไม่เป็นไรเพื่อน ฟีดเราไม่ได้ตามเยอะเพื่อนฟีดเรายังโอเคอยู่เพื่อน จ่อมา จ่อ ตบเลยปาล์มโดนบอกไว้นะ ตรงมา เอาดิหนึ่งลงเลยเพื่อน สอง อย่าเละ ขออนุญาตโปรโมทเซิร์ฟเวอร์แลนด์ให้เขาก่อนทุกคนนะแลนด์คาเฟ่นะทุกคนนะ ดั่งพายุ ลมสลาตัน โอเคนะเพื่อนนะ เจอกัน กูจะเล่นมุกไอ้เหี้ยแต่กูไปล้างไข่ ใช่เขาต้องทำงั้น ต่อไปก็ไม่มีแฟนสลาไดมอนด์ก็ไม่มีแฟนไอ้ใหม่แล้วมึงไม่เอาขึ้น donate มา โอนตังมาแต่ไม่เอาขึ้น donate งง มันอยู่ไหนวะร้อนเหรอ มันน้อยวะมันโอ้เหี้ยมันเยอะอยู่ดีว่ะเพื่อนไม่ไหวไม่ไหวมึงลองนี่เลย ไม่ไหวเพื่อนใจเย็นเพื่อนมึงฟังกูดิเพื่อนมึงฟังกูดิมึงออกมาดิเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น มึง buff ใหม่ก่อนเพื่อนตอนนี้มึงยัง set buff ไม่พร้อมเลยเถอะ สู้ได้อยู่ ไม่มึงเข้าใจว่ามันก็ไม่ออกอยู่แล้ว ใช่มันไปทำของมาแล้วมันเยอะ ร้อนต่อร้อนต่อร้อนร้อนมา ตรงมาเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงมาตรงมา แบงค์ตบเนียวไปทำไมอ่ะ
นี่นะ
ไม่ได้ใช้หรอกแต่ปาล์มตั้งให้ใช่ไหม
ไม่ ผมเล่นด้วยฝีมือผมไม่ใช้ครับ
ไหน มาลานดิขึ้นมิดหรือเปล่านะ
อะไรนะ
มาลานดิขึ้นมิดหรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะ ใช่เหรอ เข้าลงมาเข้าลงมา เออ ก็ไอ้เหี้ยหลงพี่เนี่ย ไอ้พาหน้าหีลูกกะหรี่หน้าหมอยเออย้อนมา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 เพื่อนย้อนมา มันตกมามันตกมาเพื่อนมันตกมาเอาดิไอ้เหี้ยนั่นด้วย ไอ้หน้าหีเนี่ยแอคจังเลยสัตว์แอคหีสัตว์ตรงมาตรงมาตรงมาดูฝัดกูตรงมาตรงมาฟังฟังฟัง ระบบดี สู้ไม่ได้นะกินดอกไม้ตอนนี้เพื่อนบอกเลย เยอะวันนี้เราน้อย ก็อยู่อันดับ6ตอนนี้เพื่อน คลิปผมมีแต่คลิปผมอะ ผม ไม่แต่คลิปผม มันหมดวันนี้มึง มันหมดวันนี้นี่เออขอบคุณ
คนที่ไว้ใจเก็บของไว้นายอยากจะเข้ามาหามึงก็ใช้ใจแต่พวกกูไม่ได้เป็นใครใครต่อให้มึงก็ลอยหายไป
ตี <coughs> มันหมดเอาดิเก็บต้องเล่นแล้วเพื่อนต้องเล่นแล้วมึงต้องเล่นสองตัวก็ต้องเล่นเพื่อน เยอะแต่โง่โลโก้ดีเคเบา สวยเพื่อนสวยดีมากดีมาก perfect perfect มาดิ ออกไปเลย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 วิ่งออกไปเลย วิ่งออกไปเลยเอ้า คณะส่งแม่งไอ้เหี้ยตัวโดนส้นตีนกูเนี่ยไอ้สัตว์เหี้ย คณะส่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปั๊มเปลี่ยนได้ละ โอ้ไม่ทันเลยเหี้ยไอ้สัตว์เอาผมหน้าเพื่อนไปอีกเซิร์ฟนึงเพื่อน เอ้ากูให้ตีได้ไหมหรอ กูให้ตีนะ พูดได้หมด อันหนึ่ง สอง เฮ้ยเฮ้ย ดันดิเพื่อนดันหน่อยเพื่อน สู้ไม่ได้นะทำเล่นไป ต่อไปก็ไม่มีแฟนสลาไดมอนด์ก็ เอาใหม่เอาใหม่ ตรงมาตรงมา ตรงมาตรงมาตรงมาเพื่อนไม่ต้องตรงมาตรงมาเพื่อนตรงมาตรงมาอย่าไปสนใจตัวเดียวเพื่อน โอ้โห ปล่อยเมาส์เลย ไม่มีทางชนะมันหรอกเพราะคนมันเยอะกว่า เพราะของมันเริ่มมี มึงต้องเล่นมึงต้องวิ่งออกมาตาม feed ไปเพื่อนแล้วมึงค่อยๆ skill ดันเข้าไป skill เข้าไปเข้า skill เข้าไปมึงถึงจะชนะไป กูดูเนี่ย stream ย้อนหลังเนี่ยกูนั่งมองมึงจออีกจอนึงอยู่มาแล้วนะมาแล้วนะรอรับนะมึงขึ้นมาดิมึงขึ้นมาหน่อยมึงขึ้นมาหน่อยแล้วรอรับมันนี้คนเราน้อยกว่าสู้ไม่ได้นะ รอ รอรอรอใจเย็น เราคณะสงฆ์เราจะโดนคณะสงฆ์ คนนะต้องใช้คำว่ามืดเลยไม่ค่ำดิวันนี้เราอยู่กับแลนด์คาเฟ่นั้นเพื่อนนะเป็น EB3 ทุกคนเวลตัน195 skill สูงสุดคือ157นั้นเพื่อนนะถ้า167ถ้าเมื่อชอบความคลาสสิกความน่าถึงเกมแลนด์ออนไลน์เพื่อนนะย้อนมาพอละ นี่แค่ตบมาย้อนมาย้อนมา วิ่งมาวิ่งมา รอรับมัน ดูฝัดกูดูฝัดกูเพื่อนตรงมา ดูฝัดกูเลยเพื่อน โอเค เอาจริงนะเมื่อกี้ไม่ได้สั่งให้ออกไปมึงพลาดกันเองนะ ตบนิ้วมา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 แล้วมึงตบให้เร็วคนที่ไม่มีหน้าที่โยนกล่องอ่ะมึงวิ่งเข้าไปเลยคนไม่มีมึงเข้าไปเลยมึงเข้าไปเลยมึงเข้าไปเลยมึงสะบัดสะบัดมือเข้าไปเลย เข้ารูเหมือนเดิมไอ้สัตว์ ถอยมาถอยมาเพื่อนถอยมาไม่คุ้ม ถอยมาถอยมา เข้ารูให้มันเข้าไป รอรับดิหยุดแล้วจะเป็นหนึ่งที
และถึงแม้ว่าหน้าผมจะโหดแต่ว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนติดตลก
ปาม ตบนิ้วมาตบนิ้วมาตบนิ้วมาแล้วเข้าไปตบนิ้วมาแล้วโยนเคเข้ามา โยนเคโยนเคเลยเพื่อน โยนละ วิ่งลงมามันถอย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 นี่มันเข้ามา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  กูจังหวะดีเพื่อน วิ่งออกมาวิ่งออกมาวิ่งออกมาวิ่งมาวิ่งออกมาวิ่งออกมาเร็วหนึ่ง กูโดนลุมมาเพื่อนกูโดนลุมมาเพื่อนกูโดนลุมมาเพื่อนเซิร์ฟคาเฟ่นี่ตอบโจทย์ทุกคนนะโหลดด้วยกันเยอะทุกคนนะที่สำคัญเจมเซิร์ฟนี้จัดกิจกรรมแจกเงินรางวัลตลอดนะทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้ารอบใหญ่รอบอะไรเจมเขาแจกหมดนะชิงเงินรางวัลหลักแสนนะทุกคนนะไฟขับนะเพื่อนๆนะ เฮ้ยไฟฟ้าไฟฟ้าไฟฟ้าเพื่อนลุย
ต่อให้หมดแรงแต่ไม่มีทางท้อถอยให้พวกมึงลงมาจอยลงมาเจอไม่ต้องคอยแล้วมาเพลิน
มันไม่ได้ทำของหรอก คนมันเยอะตอนนี้ เอาใหม่เอาใหม่เพื่อนดีดีดี ใจเย็น คือหมัดอะหมัดอันนี้หมัดเราเยอะปะวะมึงถือ skill 147 157อะไรก็ได้แรงๆแล้วผ้ามึงต้องเข้าไปมึงต้องเข้าลึกลึกกว่าหมัดไป จอดดิจอดดิจอดดิจอดจอด ซิมเมอร์สี่ตา <laughs> กูรั่วเลยสัตว์ตีตากันเพื่อน เฮ้ยมาเอาดิ เล่นหน่อยเพื่อนเล่นหน่อย เข้าลูกมา ไม่ทันแล้วเพื่อนไม่ทันไม่ทันออกมาถอยมา เหี้ยมาดิสัตว์ถอยมาถอยมาถอยมาเลยถอยมาเลยสู้ไม่ได้ถ้าอย่างสู้ไม่ได้ละกูนับจำนวนคนมันกับจำนวนคนเราแพ้ แล้วดีเคโง่เหี้ยวิ่งออกมาให้กูฆ่าฟรีๆ กูเหล่าฟรีๆอ่ะกูเหล่าฟรีๆอ่ะกูเหล่ายับยับเลยตรงหน้าปากโอ่งอ่ะ รวมมาไปเลยเพื่อนรวมให้เร็วเพื่อนเราต้องรวมให้เร็วกว่านี้เพื่อน กูโดนลูกเพื่อนโอ้ยเย้ย โดนรอบนี้โดนว่ะกูดูทรงละมึงไม่ไหวมึงเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเสียฟีดเพื่อนเสียนี่เพื่อนเข้ามาเลยอย่าไปแจกมัน เสีย
การันตีคุณภาพและไม่ได้แอบอิงพวกกูบอกเลยว่าทำจริงแจกจริงยังไม่ทันลองมาสะบดมันด่าแต่พวกกูพอพิสูจน์ให้เห็นว่าลงความสบประมาทให้มึงกับใส่ประสาทก็พอจะก้าวข้ามผ่านทุกอุปสรรคต่อให้จะโดนโจมตีรุกบุกมันหนักมันเลย
ลองหลุด ไม่ต้องวิ่งอะไรมากมึงวิ่งเข้าออกพอเราก็ยืนตรงปีกไว้แล้ววิ่งออกไป skill พร้อมกันอ่ะมันจะออกฮะมันจะออกฮะมันจะออกแล้วดูจังหวะดีๆ ดูจังหวะดี มึงไม่ต้องรับมันได้ป่าวไอ้แบงค์อ่ะ มัน on เทสมัน on Discord มัน on อะไรอยู่ป่าวะ มันเล่นไหมนะ
ดื่มกาแฟ กับฉันอีกสักแก้วหนึ่ง อยู่อีกนิด Netflix อีกสักเรื่องหนึ่งแค่เราสบตาอยากให้เข็มนาฬิกาเดิน
มา เอาไปเพิ่มไป เติมตัวไหนหน้า เอากูค้างไป ผลระบบดี สีเพื่อนยังไงวะ จอดดิจอดดิ ตบเลย ตบไฟฟ้ามาตบไฟฟ้ามาตบไฟฟ้ามาไม่เจอเหี้ยเอ้ยแม่ง เหยียดแม่ เอาเหี้ยดาบเหี้ยนี่ดิเหี้ยพ่อเนี่ย ดาบโง่ๆเนี่ยเอาดิ เอาไอ้เหี้ยเนี่ย เออพวกหลีแม่สวยเพื่อน รอ พวกมึงแยกกระจายกันดันกันไปแบบโมั่วซั่ว ทำไม มึงพยายามดูฟีดนะเว้ย ฟีดกูอ่ะมันจะฟีดกูอ่ะกูจะเล่นฟีดกูแล้วกูจะดันฟีด
ระเบิดความมันยิ่งกว่าไฟที่มันเบิร์นลุกชนไม่มีลุกลนบริการประทับใจเพราะใส่ใจทุกคนได้เวลาตั้งตีเตรียมตัวให้พร้อมลงประลองล่าชีพมาร่วมสนุกกันในทุกหน้าที่ให้ใจเจ้าพาทวินหาความเกรงไกรแต่เป็นยอดระเบียงใจถ้าเทคแค่ไม่ต้องให้แฟนพาเล่นบอกเลยถ้าอยากจะมันเข้ามาในแลนคาเฟ่ยกทัพกิววอพร้อมจะรอตีกันแม้จะถือมีดแต่รับรองมีฟันทำจริงแจกจริงไม่ใช่ว่าพอมีตังแต่คำพูดกับการกระทำของกูมันพอดีกันเยอะพวกที่เอาแต่ด่าบอกเลยอย่าดีกว่า
พอแล้วบอกนะเพื่อน ไอ้มึงพร้อมแล้วบอกนะ พร้อมแล้วบอกกู ไฟฟ้า เอาวันนี้ไม่ได้เหรอวันนี้ก็ได้ไม่เหรอ เออ
ไม่ได้อยากจะคบหาหรือว่าดูใจ
มึงคิดเอา
ชวนเพื่อนเธอนั้นไปดูมา
สวัสดีโคโด หายไปไหนมา ด่ามาดิมึงด่าคืนดิ ด่ามันคืนดิเหี้ย เออ มึงลองเช็คของพวกมันดิมึงลองเช็คของ มาส่งมาลงมาลองดัก เอาดิ ตรงมาเพื่อนตรงมา ตายยังวะยังไม่ตายอีกเหรอตรงมา ตรงมาตรงมาสะบัดมือสะบัดมือสะบัดมือ3 2เข้าไป เอาเพื่อนเอากูตายอยู่เพื่อนกูตายอยู่ตายสุดๆเลยโรวิมงเซล มันเอาไงวะ มันโยนกล่องโยนกล่องนี่ เอารอเพื่อน ต่อ
มาร่วมสนุกกันในทุกหน้าที่ให้ใจเจ้าพาทวินหาความเก่งไกลแต่บนยอดระเบียงใจถ้าเตรียมใจและเข้ามา รักกันอยู่ที่แลนด์คาเฟ่มันกันในทุกแผนการเล่นพวกกูคลาสสิกกันเหมือนกับแบรนด์ฮาร์เลย์เราจะ take care ไม่ต้องให้แฟนพา
กูกดให้มึงชุดหนึ่ง
ที่เอาแต่ด่าบนระยะดีกว่าอุปสรรคจะหนักจะหนาแต่ก็
มีพอยต์สนับสนุน
คำว่ามาตรฐานยกเอาไว้บนบ่าและทุ่มเทอดทนไม่ในฝน
เสร็จแล้วกูสมเพศแน่หรอก
ให้มึงเข้ามาลองซักมันลงไปกองอย่าไปยอมทำมันเรื่องมันนองไม่ใช่บทละครถ้าจะลองเข้ามาเพียบการันตีคุณภาพและไม่ได้แอบอิงพวกกูบอกเลยว่าทำจริงแจกจริงยังไม่ทันลองมือสะบดมาด่าแต่พวกกูพร้อมพิสูจน์ให้เห็นพลัง
รู้ปะ รู้ ถอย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 ไม่เล่นแล้วไม่เล่น ปล่อยไปปล่อยไปไม่ต้องสนใจมันมองโบไป
โดนโจมตีรุกบุกมาหนักมันเลย
โดนเหี้ยพ่อทับอีกไอ้สัตว์เอ้ย
ติดเธอไม่ไหว
สะดุ้งไหมล่ะติดเธอไม่ไหว
ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบ
ตรงมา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  ใส่เลยเพื่อน ใส่เข้าไป ต่อยมาต่อยโอ้ยเยอะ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 ต่อยมาต่อยมาต่อยมาต่อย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 มาต่อยมา แจก เดี๋ยวกูจะปิด ขอบคุณมากเพื่อนๆขอบคุณมาก เจอกัน โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตลง stream เหมือนทุกคนนะก่อนไปวันนี้ทุกคนผมขอเยอะเย็ดแม่อยู่ระหว่างกลางเหรอมึงฟังโก ตรงมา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 เลี้ยวซ้าย ย้อนมาย้อนมา ย้อนขึ้นไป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 ฟังกูย้อนขึ้นไปสู้มันไม่ได้ ไปมึงเหรอ อ๋อไอ้เหี้ยพี่ไปเจอก็ สะดุ้งเลยเจอพ่อ เออ โอเคเพื่อน ไปกับนะ แผ่นลาซาด้าเหรอไม่เอาไนท์สัตว์ เดี๋ยวโดนร้อย ดูไฟฟ้านะเพื่อนนะ รอ โสฉลาดแต่โง่ <coughs> จ่อบับ ปาล์ม ส่งไฟฟ้ามา ใส่อยู่เพื่อน โอ้โหเละเทะต้มเป๊ะอะไรต้มเป๊ะไปหมดเลยเพื่อนแต่ก็ยังดีได้ฟรีเพื่อน
ฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม
เนี่ยแม่งดิ สัตว์ เคก็มาโยนอีกกันแม่เจริญ โอเค ลงมา บับก็หมดเพื่อนเอาไงวะ ตีมายังวะเข้ามาก่อน รอตีกันเลยนะ เพราะระบบดีอะนะ เออเฟี้ยวอยู่แต่โง่นะไม่มีประดับ ไม่มีประดับเฮียโคตรลาบไปสัตว์ มันเสียเพื่อนมันเสียไม่ได้เพื่อน โอ้ยเฮ้ยสวยเพื่อนปิดขึ้นดีอยู่ เกียวใบท่อม ได้อยู่เพื่อนได้อยู่ แล้วมึงดูชื่อว่าที่ห้ามันคือใคร ครับ เดี๋ยววันนี้เราเปลี่ยนอะไรเนี่ย
เพื่ออะไรกูอะ ก็มันถามว่าเอาผมบอกว่าเอาพี่อาบอกว่า100แล้วผมก็บอกว่าเอา
อะไรนะ
ไม่เอา
มึงออกไปนะกูบอกว่าให้เก็บแค่นี้แล้วย้อนหลังมาเล่น คิดว่าสักวัน คงถูกลืม อะไรอ่ะ วิ่งออกมาวิ่งออกมาออกมานี่ฝัดออกมาออกมา ออกมาออกมา ออกมา เอาดิ โยโย่ ไฟฟ้ามาเพื่อนมาคาเฟ่เพื่อนเร็ว ไหนรองเท้าไนกี้ ไอ้แบงค์อะ วิ่งออกมาวิ่งเกือบเกิด ขึ้นเกิดมา เอาใหม่เพื่อนโอเคปะรู้เรื่องนะทุกคนกระทะขึ้นไหนมาจ่อพร้อมกัน จ่อพร้อมกัน3 2 1ตบล้อมนะ เราวิ่งเข้าไปเราวิ่งเข้าไปเร็วๆวิ่งเข้าไปโยนกล่องวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปสะบัดมือด้วยวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปเพื่อนวิ่งเข้าไป มาต่อยตาม รอ3 2 1ตรงมา ย้อนมาย้อนมาย้อนมา ตรงมา มึงด่าเตือนสติมาหน่อยดิอย่างโง่ มึงด่าดิไอ้กูไปไหนไอ้กูไอ้กูอะ รับเพื่อนไหนปาล์มเข้าเตียง พ่อใจเย็น โอเค โยนเคได้ป่ะเพื่อนโยนเคได้ป่ะ ไม่นะไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจเลย เวลาไดมอนด์ก็ไม่มีแฟน ถูกใจเอาไป100ขอบคุณมากครับขอบคุณโดเนทมาก100นะ แต่ใหม่ขอบคุณมาก อยู่นิ่งๆไว้ไม่ต้องซีเรียสเพื่อน ไม่ต้องแล้วรอ วิ่งมา1 2ดันไปดันไปเพื่อนดัน ดัน โอ้ยามาเอาดิเอาดิแก๊งของพี่เนี่ยเอาดิเพื่อนตัดหน่อยเพื่อนเพื่อนพระโอ้โหจะแม่กูยืนเอ๋อเลยหน้าโง่โอ้โหตายห่าละเอาดิ สิ่งนั้นไอ้หน้าเหี้ยเอามัน แล้วกูตายไม่สนใจอ่ะมันกูบอกแล้วว่าเล่นก็เล่นไม่เล่นก็ไปกูไม่ได้ซีเรียส ไม่บิ๊กก็มาเล่นกับผมตั้งนานแล้วไปต่อไม่ได้ไงกูเลยพูดอะไรไม่ต่อไม่ได้ละ แลนคาเฟ่ทุกคนนะฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยทุกคนนะเป็น EP 3ทุกคนเวลตัน195 skill สูงสุดคือ167นะเพื่อนนะถ้าเพื่อนชอบความคลาสสิกความตั้งถึงเกมแลนออนไลน์นะเพื่อนนะเซิร์ฟคาเฟ่ตอบโจทย์เพื่อนทุกคน กูไม่ขออะไรจากมึงมากมึงเกิดให้พร้อมแล้วมึงกันท่าละแดง จบแค่นั้นละกูขอแค่กันท่าละแดงฟังกูขอแค่กันท่าละแดงสัก ชอบฟิลเมีย
นานนะ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไร
กว่าเราเพื่อนเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นใช้สมองแล้วฟังกันดีๆเพื่อน เข้าใจปะไม่งั้นวันนี้มันจะแพ้มึงจะแพ้มัน ปั๊บไป ช่างมันช่างมันเพื่อน ดังเหมือนอยู่กันเยอะ แล้วเราจะวิ่งลงมาเพื่อสามวิ่งลงมาย้อนมาขึ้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 นมาตกไฟฟ้ามาตกไฟฟ้ามา อ๋อ กูลงมา กูรู้ว่าตีไฟฟ้านี้ หยิบป้าย30เลย ลงบับ เออ เจอแล้วมึง โอเคสามลงตรงมา ดูด้วย เออ ดูไม่ได้ก็ไปลงน้ำเงินดูไม่ได้ก็ไปลงนิวเคลียร์ ตบนิวเคลียร์มาตบนิวเคลียร์มา ตบมา มา มึงไปดูมันร้อนมันไอไปดูมันนิวเคลียร์ไม่เจอใช่ไหม ไม่รู้เพื่อนกูก็ไม่รู้เลยติว่าติเป็นไร นะ